การอ้างอิงตำแหน่งและมุมสำหรับการเขียนแบบ 2 มิติด้วยโปรแกรม AutoCAD ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นระบบ Coordinate แบบพิกัดสมบูรณ์ Absolute Coordinate System ซึ่งการบอกตำแหน่งแบบนี้เราจะอ้างอิงค่าจากแกน x กับแกน y นะครับ ในที่นี้เราจะไม่ทราบค่าความยาวของเส้นตรงในแต่ละช่วงที่เราจะเขียนขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราจะทราบถึงจุดอ้างอิง หรือว่าจุดพิกัด coordinate ของแต่ละจุดบนพื้นที่ที่เราจะวาด ในตัวอย่างนี้เราจะวาดอยู่ทั้งหมด 4 จุด ซึ่งจุด A ก็จะเป็น 4 และกับ 3 นะครับ จุด B ก็จะเป็น -2 กับ 5 จุด C ก็จะเป็น -3 และก็ -4 จุด D ก็จะเป็น 4 และก็ -1 เดี๋ยวเราจะเขียนคำสั่ง line นะครับ ให้พิมพ์ L นะครับ ที่ command line กด enter เสร็จแล้ว first point first point ก็คือจุด A ก็คือจุดแรกที่เราจะป้อนนะครับ คือ 4 3 กด enter จุดถัดไป next point next point ก็จะเป็น -2 5 จุด C คือ -3 -4 จุด D 4 -1 นะครับ ถ้าเราจะปิดลูปเราก็กด C นะครับ กด C แล้วก็ enter เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะทราบเฉพาะตัวจุด coordinate นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 จุด จุดแรกคือจุดนี้นะครับ นี่คือจุด A อันนี้คือจุด B ก็ตรงนี้คือจุด C แล้วก็จุดสุดท้ายที่เราเขียนนะครับ คือตำแหน่งนี้คือจุด D สังเกตว่าเราก็ได้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าความยาวในแต่ละช่วงนะครับ ของเราจะไม่ทราบว่าความยาวเท่าไหร่นะครับสำหรับระบบพิกัด coordinate แบบพิกัดสมบูรณ์ หรือว่า Absolute Coordinate System ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปถัดไปก็จะเป็นระบบพิกัด coordinate แบบ Relative นะครับ